ไม่ยอมจำนน อืม เออเข้าใจ ฟังแล้วงงไหม เออ ยอมรับผิดแต่ไม่ยอมจำนนนะสำคัญมากเลย เราเราจะเอาอุทาหรณ์ของคุณปู่ได้ยังไงหรอเพื่อจะมาใช้ในเรื่องของการมาทำธุรกิจออนไลน์เพราะว่าไงครับ เรามาทำธุรกิจออนไลน์ อีกหน่อยเรามีองค์กร มีอ่ามีผู้คนเยอะๆเนี่ย มันจะมี จะมีคนเนาะมันจะมีคนจะไม่มีความที่สมบูรณ์ทุกคน ความ perfect ของแต่ละคนไม่มีเท่ากัน เออมันจะมีหลายๆคนมาอยู่ในในในกลุ่มก้อนเราอ่ะมันจะมีความไม่เท่ากัน บางคนนี่ก็ มันไม่เท่ากันนะคนเรามันมีอะไรที่มัน อืมไม่เท่ากันมันมาอยู่รวมกันอ่ะ เออจริงไหม เพื่อเราจะมาสร้างสร้างทีมสร้างบริษัทใหญ่ต่อไปอนาคตเราอ่ะ เมื่อเรามีผู้ติดตามเยอะๆเออเยอะแล้วเราจะมาสร้างธุรกิจเนี่ย มันจะเจอเหตุการณ์อย่างเนี้ย เออ มันแม้แต่อยู่ข้างนอกเหมือนกันผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะก็เจอฮะ เจอลูกน้องโฟร์แมนเจอ engineer เจอเจ้านายเจอบัญชีเจออะไรเยอะๆเจอเป็นคน อืมแต่ละคนก็มีความไม่สมบูรณ์เท่ากันมันไม่ perfect อะ เออคนยังไงไม่ perfect ให้สมบูรณ์หาคนดีๆ perfect หาคนดีๆ perfect มาอยู่ในในทีมเราในงานเราอ่ะเออไม่มีไม่มีเออมันจะมีจุดเด่นจุดด้อย อ่าจะมีจุดเสียจุดดีอยู่ในนั้นอ่ะเออทั้งดีทั้งเสียไม่มีใครดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ใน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 ทีมเราอ่ะนะในองค์กรอยู่ข้างนอกผมก็เป็นก่อนผมทำบริษัทรับเหมาก็เจอ จะมีคนทั้งคนดีมันจะให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีจะมีทั้งดีทั้งเสียอยู่ในนั้น สำคัญ เพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวเราเนาะ ใจดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเนาะมันยังไงก็มีจุดเสีย เรามีมีมีนิสัยของเราจะมีทั้งจุดดีจุดเสียนี่แหละฮะ พอดีเรามาทำงานเป็นเป็นอย่างเงี้ยออนไลน์เราอีกหน่อยเราจะเติบโต มีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น ท่านที่จะที่จะเข้ามาขยายธุรกิจในออนไลน์ก็ต้องมีทีมงานขึ้นก็ต้องมีอย่างเงี้ยคนเราจะมีจุดที่ จุดดีจุดเสียอยู่แน่นอน เออถามว่าทำไงฮะเรื่องของการ บทเรียนจากความผิดพลาดมันเอามาใช้ได้ มันเป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์นะอย่างที่คุณปู่ที่พูดเมื่อกี้ คือถ้าเราไม่มีทักษะฝึกนะ ฝึกในเรื่องของการรู้สึกผิด ฝึกในเรื่องของการให้อภัยตัวเอง ฝึกในเรื่องของการให้อภัยให้คนอื่นมีสามอันนี้จะเอาไปสามอย่างเนาะ สามเรื่องที่ ทุกท่านออกวันนี้เอาความรู้ไปนะเอาไปฝึกเอาไปฝึกมันสำคัญมาก เพราะว่า ไม่งั้นแล้วถ้าเกิดไม่ฝึกตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้นะเออพอเราอายุมากขึ้นน่ะ แล้วตอนนั้นถ้าไม่ได้ไม่รับการฝึกฝนน่ะเออแล้วจะไปตัดสินใจผิดพลาดเหมือนคุณปู่ จริงไม่จริง จริงแล้วคุณปู่ถอยเอ่อถอยรถทับหลานตัวเองเสียชีวิต ท่านรู้สึกผิด ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ ท่านรู้สึกผิดครั้งหนึ่ง สิ่งที่ จะบอกว่าทำไมล่ะ ทำไมท่านถึงตัดสินใจเพราะว่าหนึ่งท่านไม่ได้ถูกทักษะตรงนี้ ท่านเอา บอกว่าตัวเองผิดแล้วก็ย้ำตัวเองตลอดเวลา แต่ไม่เคยมันเป็นอดีตมันไปแก้ไขไม่ได้แล้ว จริงที่จะทำได้คือจริงแล้วคุณปู่ ต้องรู้สึกผิดรับผิดเลย ก็ต้องบอกว่าเนี่ย สิ่งที่ผิดนี้ก็คือก็ยอม ยอมรับผิดโดยการ เอ่อไปไปไงฮะไปให้การตำรวจ เอ่อแล้วก็ยังไงไปยอมรับเอ่อชดใช้กรรม ไปอยู่ใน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 คุกซะอะไรเงี้ย ให้จะติดคุกกี่ปีเขาว่าไป แล้วก็ต้องประกาศให้ทางญาติพี่น้องว่า ปู่ ได้ทำความผิดพลาดไปตรงนี้ จะขอแก้ไขไปอยู่ในคุกไปชดใช้กรรมในคุกแล้วเสร็จแล้วปู่ออกมาก็จะไปทำประโยชน์ อะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าการรับผิด แล้วต้องให้ดื่มด่ำกับความรู้สึกผิดตรงนี้ให้ได้ ให้รู้สึกผิดเลยเสร็จแล้วเอาความที่เอาอภัยให้เข้าในตัวให้ได้ ทันทีนะ ตรงนี้แหละมันยากตรงนี้แหละ ยากที่ว่ารู้สึกผิดนี่แหละ คือรู้สึกผิดปุ๊บอย่าไปตอกย้ำอย่าไปซ้ำๆให้รู้สึกผิด เอ่อให้รับผิดแต่ไม่ยอมจำนน คนส่วนใหญ่ไปยอมจำนนไง เออ นะพอยอมนะสำคัญ ไม่ต้องไม่ยอมจำนนยอมรับผิดแต่ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมจำนนคืออะไรล่ะผมงงฟังแล้วงงนะ การไม่ยอมจำนนคือการที่จะยอมรับผิด ไปชดใช้กรรม แล้วประกาศให้ทางนี้เลย ที่บ้านเลยบอกว่าปู่จะไปยอมชดใช้กรรมแล้วออกมาจะไปทำเป็นประโยชน์ให้ยอมรับผิดแล้วดื่มด่ำกันและอภัยตัวเองและแปลเปลี่ยนความรู้สึกผิดนี้เป็นความรู้สึกที่สวยงาม